สวัสดีครับผมสวัสดีนะพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดอาจจะเป็นสมาชิกใหม่เนาะหรือว่าเพื่อนเก่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองเนาะก็เข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้นะครับเนาะก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคบ้านน้ำเต้าทองเนาะท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมเข้าไปทักทายสอบถามดูก่อนได้นะครับ ก็แนวทางของเราเมื่อคืนนี้พี่ๆก็หลุดไปหนึ่งรอบเนาะมาตัวเจาะแล้วก็มาสายลูดนะครับหลุดไปหนึ่งรอบ ลาวกาชาดนะครับ ผมให้ห้ากับเก้ารูดห้าไปห้าไม่มาเนาะแต่ใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้าหกตรงๆเน้นๆนะครับในลาวกาชาดเมื่อคืนนี้อาจจะ อาจจะทันเป็นบางพื้นที่นะครับหรือว่าบางที่อาจจะไม่ทันเพราะว่าผมลง น่าจะลงประมาณ ห้าทุ่มหรือไม่แน่ใจประมาณห้าทุ่มหรือห้าทุ่มกว่าเนาะถ้าเกิดไม่ทันยังไงผมขอโทษด้วยในรอบนี้นะครับพี่เพราะว่าเมื่อคืนนี้เน็ตช้านะครับเนาะเน็ตช้าเนาะ นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องกับเน็ตนะครับบางครั้งนะครับเน็ตช้าด้วยนะครับ สำหรับดาวโจนส์นะครับอันนี้อันนี้ผมใส่ช่องผิดเนาะนะครับปกติจะเป็นดาวโจนส์ VIP นะครับแต่ดาวโจนส์ star เมื่อคืนนี้ให้ห้ากับหนึ่งนะครับผลที่ออก เก้าสามสองศูนย์สี่นะครับอันนี้หลุดไปเนาะ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้แปดกับสองผลที่ออกสามห้าแปดศูนย์หนึ่งนะครับอันนี้แปดห้าไม่มี อืมนะครับแปดสามเนาะเขาแยกกันอยู่ถ้าเป็นห้าสามแปดยังจะมาตัวเจาะนะครับใครรู้ที่แปดนะครับเข้าไปที่ห้าแปดนะครับ ก็สรุปแล้วมาสายเจาะกับสายรูดนะครับเมื่อคืนนี้ท่านใดมีโชคก็ยินดีด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางค่ำคืนของวันที่ นะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับค่ำคืนของวันที่ยี่สิบห้าก่อนไปรับชมเนาะก็ฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ลาวกาชาดของเราคืนนี้ผมได้เลขห้ากับเลขหนึ่งนะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับสามตัวห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม นะครับอันนี้ลาวกาชาด ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมได้เลขสามแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสาม สามศูนย์ สามห้า สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะครับสามตัวเจ็ดสาม ห้านะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม นะครับอันนี้ดาวโจนส์ VIP ส่วนดาวโจนส์ star นะครับตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่งนะครับผม ดาวโจนส์ star ผมได้เลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ด นะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับผม เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะครับสามตัวหนึ่งเจ็ด สองนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำ แนวทางลาวเช้าให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับอย่างที่บอกกันไว้นะครับก็ช่วงนี้จะพยายามลงแนวทางให้เร็วกว่าเดิมนะครับพี่ๆจะพยายามลงแนวทางให้ลงให้เร็วกว่าเดิมเนาะนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ